อดอาหารอธิษฐานกับพระเจ้า3วันนะคะ แล้วก็ถามว่าพระเจ้าหนูย้ายมาอยู่เชียงใหม่แล้วเนี่ยจะให้ลูกทำอะไรอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่เกินความคาดคิดเลยค่ะ คุณป้าพูดออกมาว่าให้ป้า สวัสดีค่ะ ชื่อซาร่านะคะ วันนี้ก็อยากจะมาเป็นคำพยานนะคะ ถวายเกียรติพระเจ้านะคะ ช่วงต้นปีค่ะ หลังจากที่กลับมาจากงานฟื้นฟูของอาจารย์หมอนะคะซาร่าก็ มาอดอาหารอธิษฐานกับพระเจ้า3วันนะคะ แล้วก็ถามว่าพระเจ้าหนู เรา มาย้ายมาอยู่เชียงใหม่แล้วเนี่ยจะให้ทำอะไร จะให้ลูกทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย พระเจ้านำอสังหาก็ใช่ แต่ว่าในช่วงระหว่างที่ ยังไม่ถึง ช่วงเวลาที่พระเจ้าจะอวยพรด้านนี้ แล้วพระเจ้าจะให้ลูกทำอะไรต่อนะคะ ก็เราก็ อธิษฐานไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอถึงวันที่ครบกำหนด3วันและ วันที่4ค่ะ พระเจ้าก็ตอบ อันดับแรกเราก็คิดว่าพระเจ้าก็ให้ในเรื่องของอสังหาก็คือมีอาจารย์ก็ ส่ง ที่มาให้2ที่ เราก็อ๋อพระเจ้าตอบแล้ว เราก็คิดอย่างนั้น เราก็ไม่ได้อะไรก็ปั่นจักรยาน ไปถึง บ้าน คุณป้าท่านหนึ่งนะคะ ก็แกก็ขายกาแฟเย็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราก็หิ้วกาแฟไปแหละ แต่ก็ไม่ได้ไปซื้อของแก แต่ก็บอกมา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 คุยกันก่อน อะไรเงี้ย เหมือนทักทายคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ แกก็ชวนไปคุย ถามว่ามาจากไหนอะไรยังไงค่ะ ทุกอย่างเลย แล้วก็ถามว่าเราทำอาชีพอะไรอะไรเงี้ยหนู แล้วเราก็เลยบอกว่า อ๋อ ก็มาพระเจ้านำให้มาทำอสังหา ทีนี้ก็ได้รู้ว่า ตัวคุณป้าเนี่ยเป็นคาทอลิก แกเชื่อในเรื่องของพระเจ้าเหมือนกัน พอเราพูดไปอย่างเงี้ย แกก็เข้าใจว่าการทรงนำของพระเจ้าเป็นยังไง แล้วเราก็บอกว่าเราก็ไม่รู้หรอก แต่เรามาเชียงใหม่เพราะว่าพระเจ้านำ แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าอยู่นะคะ หลังจากนั้นก็คุยรายละเอียดส่วนตัวกันเยอะเลยอะเจอกันครั้งแรกนี่คุยเยอะมาก จนพอผ่านไปวันที่2มาอีก เราก็มาซื้อน้ำแกเสร็จแล้วก็ ด้านข้างบ้านเนี่ย ก็จะมีแบบร้านชั้นเดียวอยู่นะคะ แล้วเราก็มองร้านนั้น แล้วก็คิดในใจว่าถ้าเราได้ร้านเนี้ย บ้านหลังเนี้ยมาทำเป็นร้านคาเฟ่เล็กๆน่ารักน่ารักก็คงจะดีนะ แต่ปรากฏว่าอยู่ๆคุณป้าก็พูดบอกว่า อยากเช่าร้านป้าไหม เราก็แบบตกใจคุณป้ารู้ได้ยังไง ก็เราคิดอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หลังจากนี้ก็ คุณป้าก็ชวนไปดูในร้าน ไปดูบ้านทั้งหลัง แกอยากจะให้เช่าร้านกับบ้านพร้อมกัน ทีนี้ด้วยความที่เรามีที่พักอยู่แล้ว เราก็ยังไม่ได้คิดอะไร เราก็เลยตอบคุณป้าว่า เดี๋ยวหนูขอไปอธิษฐานกับพระเจ้าก่อนนะคะ ว่าพระเจ้าจะนำยังไง จะว่ายังไงอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปอธิษฐานกับพระเจ้า จนพระเจ้าก็ให้คำตอบมา ว่าให้เราอะทำร้าน แต่เราจะไม่ขายกาแฟ ให้เราขายอาหารเพื่อสุขภาพ ซึ่งเราก็แบบไปปรึกษาพี่น้องที่เชียงใหม่ก็หลายๆหลายๆคนก็บอกว่าถ้าพระเจ้านำก็ให้ทำเลย เราก็เลยแบบตัดสินใจเชื่อฟังในสิ่งที่พระเจ้านำแล้วก็ ไปบอกคุณป้าว่าเราจะไม่เช่าบ้าน ก่อน เราจะเช่าแค่ร้าน คุณป้าโอเคไหม ถ้าโอเคก็คือตามนั้น หลังจากนั้นค่ะ คุณป้าทุกอย่างเรียบร้อยคือง่ายดายหมดเลย แล้วก็ เราก็บอกว่าเดี๋ยวพี่สาวจะมา ก็จะให้พี่สาวเนี่ยนะคะ มาดูร้านด้วย แล้วก็ เราอยากหาเงินลงทุนจากพี่สาว <laughs> ก็เลยแบบประมาณว่าเดี๋ยวให้พี่สาวมาดูจะได้ระดมทุนอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่เกินความคาดคิดเลยค่ะ คุณป้าพูดออกมาว่า ให้ป้าหุ้นด้วยก็ได้นะ เราก็เลยงงมากเลยแบบว่าคนเพิ่งเจอกันได้แค่รวมเบ็ดเสร็จวันที่คุยเนี่ยแค่5วันเอง แล้วแกจะมาลงทุนกับเราด้วย ทีนี้ในระหว่างที่เราคุยกันไปเราก็แบบยิ้มอยู่ในใจนะแบบว่าอัศจรรย์มากเลย แล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยวไปถาม ลูกชายก่อนนะ ว่าลูกชายจะว่ายังไงอะไรเงี้ย เราก็โอเค ก็พอผ่านมาอีกวัน ลูกชายแกขอเจอ เพราะว่า ลูกชายกลัวว่าเราจะไปหลอกคุณป้า เพิ่งรู้จักกันแค่5วัน จะให้เช่าบ้าน แถมยังจะมาลงทุนให้เราอีกอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบว่า ก็เหมือนแบบไม่ไว้ใจอ่ะ พอสุดท้ายไปเจอลูกชายแกก็ได้ ตกลงกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เรา เช่าตัดสินใจที่จะเช่าร้านนะคะ แล้วก็คุณป้าก็ให้ทุกสิ่งอย่างที่อยู่ในร้าน โต๊ะเก้าอี้ ตู้เย็น ไมโครเวฟ เตาอบ เตาแก๊ส จานชามทุกอย่างเลยค่ะ แกอำนวยความสะดวกให้เราอีก ให้เราทุกอย่างเลย แล้วแบบเราแทบแบบไม่ต้องเอาอะไรไปเลย เอาแค่ตัวเข้าไปอย่างเดียว มันทำให้รู้สึกว่าการที่เราอธิษฐานกับพระเจ้า เราคิดว่าสิ่งที่พระเจ้านำมาคืออสังหา แต่มันเกินคาดคิดไปกว่านั้น คือแบบพระเจ้าให้มาทำร้าน ซึ่ง กำหนดเปิดก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมทุกอย่างก็ ใกล้จะเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้านำที่ให้เรามาได้เจอ ร้านอาหาร ได้เจออาชีพที่จะทำที่นี่นะคะ เหมือนกับแบบว่า มันยิ่งกว่าความมหัศจรรย์ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ก็พระเจ้าเปิดประตูให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจมากครับพี่น้องที่พี่น้องได้ฟังคำพยานหรือคำสอนนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยากมาเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้ามีจริงนะครับ พระเจ้าทรงสร้างโลกและจักรวาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ขึ้นมาเราไม่ได้มาจากลิงและพระองค์สร้างให้เรามีความคิดสร้างสรรค์มีความรักมี มโนธรรมรู้ผิดรู้ชอบสัตว์ไม่มีมโนธรรม สัตว์ไม่สามารถสร้างเครื่องบินได้แต่มนุษย์ถูกสร้างโดยพระเจ้าในพระฉายของพระเจ้าอยากชวนพี่น้องให้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าผู้สร้าง พี่น้องพระองค์ส่งพระเยซูลงมาในโลกนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้ว พระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนหลั่งพระโลหิตเพื่อรับความบาปของพี่น้องพี่น้องไม่ต้องไปใช้โทษกรรมนะครับเราถูกสอนมาว่าเราต้องไปใช้โทษกรรมในอดีตที่เราทำมาเราไม่ต้องใช้โทษกรรมเพราะพระเยซูรับโทษกรรมแทนเราไปแล้วเราเพียงแต่ยอมรับการยกโทษบาปกลับใจจากความบาปและต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตและเราก็จะเริ่มมีชีวิตใหม่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์และชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์หนังสือโรมบทที่6ข้อ23บอกว่าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์นะครับชีวิตนิรันดร์และชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ในองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพี่น้องครับอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าว่าตามที่ผมพูดนะครับสิ่งนี้ผมอธิษฐานเมื่อ40ปีมาแล้วข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐาน ขอกลับคืนดีกับพระองค์ ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกกลับใจ จากความบาป ขอบคุณพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงสิ้นพระชน บนไม้กางเขน ไถ่บาปให้ลูก เอาคำสาปแช่งออกไปจากลูก เอาโรคภัยไข้เจ็บออกไป เอาความยากจนออกไป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิต พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่3ขอพระองค์ทรงนั่ง บนบัลลังก์ชีวิตของลูก ในพระนามพระเยซู ตั้งแต่วันนี้ ลูกจะเดินกับพระองค์ กลับใจทุกๆวัน รับใช้พระองค์อย่างสัตย์ซื่อ ในนามพระเยซู เอเมนขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอพระเจ้าเมตตานำพี่น้องให้ไปพบคริสตจักรที่ดีผู้เลี้ยงที่ดีสอนพี่น้องเมื่อพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ ขอพระเจ้าเจิมพี่น้องให้พี่น้องได้รับใช้พระเจ้าเกิดผลนำคนมาเชื่อพระเจ้ามากมายขอพระเจ้าเปิดประตูสวรรค์เทพระพรให้แก่พี่น้อง รักษาโรคพี่น้องให้หายป่วยอย่างอัศจรรย์ในพระนามพระเยซูเอาคำสาปแช่งออกไปในนามพระเยซูผีร้ายวิญญาณชั่วจงออกจากชีวิตของพี่น้องในนามพระเยซูและพี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายรอบข้างในพระนามพระเยซูเอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณมากครับพบพี่น้องในคำพยานอื่นและในคำสอนอื่นๆนะครับยินดีที่ได้มีโอกาสคุยกับพี่น้องครับพระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องนะครับ